สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง มาพ้อกับช่องแม่น้องเท็นพี่น้องจ้า กำลังสิรีวิว มารีวิวอันสวนผัก เอ้ย สวนครัวย่าเนาะ เพิ่นปลูก ว่ามีหยังแหน่ว่าซั่น นี่กะทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านโคกสวายเนาะ เพิ่นกำลังปลูก ปีนี้ข้าวเขาเจ้าก็งามเนาะ เสาโทรศัพท์ AIS One Two Call มาจากเมืองกับพ่อน้องเท็นหายพี่น้องเอ้ย ไปซื้อส้งให้เพิ่น ซื้อกางเกงให้เพิ่น กางเกงยีนเนาะ บ่มีฮอดกางเกงใส่ เมียบ่อยู่ แต่กี้ก็บ่ทันได้เป็นเฮือนเด้อพี่น้อง แถวนี้นะ อันนี้ บัดนี้เป็นเฮือนเขาเจ้าเบิดแล้ว คอกงัว คอกงัวย่าพี่น้อง คอกงัวย่า แต่บ่แม่นดินย่าเฮาเด้ ดินนั่นลูกสาวย่าดา แต่ว่ามาขออันเฮ็ดคอกงัวในดินเพิ่นเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้อยู่นะ ซุมเฮาบ่มีดินหยังเลย <laughs> กระท่อมบ่อนย่ามาเบิ่งงัวเนาะแต่ละมื้อ <coughs> บรรยากาศอีหลีเนาะ พี่น้องเอ้ย เก้อ ข้างในก็จะเป็นเหมือนหมู่บ้านโคกสวายเนาะ สบายดีพี่น้อง หน้าแม่น้องเท็น กระท่อมเพิ่น เพิ่นสิมีเปลนอนเนาะ มาจากเมืองว่าผัวเสีย เฮ้อ เก้อเข้ามา เก้อมา จั่งว่าย่านะยากพี่น้องเอ้ย แบบว่าคันยามมื้อเช้ามานะ บ่จักหลานบ่จักงัว กับข้าวกับน้ำ ตอนเฮาบ่อยู่น่ะกะ โอ้ อันนี้ก็หนองสระ หนองสระย่าดาแหละ ฝั่งนั้นก็จะปลูกหน่อไม้เนาะ ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງລອບໆສະຍ່າດາກ່ອນ ຂອງລູກສາວຍ່າດາເນາະ. ວ່າແຕ່ເຫັດປວກຊິອອກຊະນີ້ເນາະ. ໃຫ້ນ້ອງເມພາເຂົ້າເມືອງ ຫາຊື້ກາງເກງໃຫ້ພໍ່ນ້ອງເທນ ບໍ່ມີກາງເກງໃສ່ອອກມາ ເພາະເພິ່ນຈັກໄປໃສ ບໍ່ແມ່ນເຂົ້າປ່າຫາເຫັດອີກແລ້ວບໍ? ປົກກະຕິຍ່າເພິ່ນກໍຊິມັກປູກເດ້ ຍ່ານ້ອງເທນປູກ ຍາມແລ້ງເພິ່ນຊິປູກແຖວຄັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝາກເຂືອ ໝາກພິກ ນີ້ເດ້ ໝາກເຂືອເລີຍຕົ້ນໜຶ່ງ. ປາ ຜັກບົ້ງກໍງາມ. ວ້າ ຕັວຍອດຂີ້ເຫຼັກນະ. ໃຜບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຄລິບເກົ່າໆເຮົາຕອນເຮົາຢູ່ສຸລິນກະ ຕອນນັ້ນມັນກໍຍັງຊິບໍ່ມີບ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ ຂ້າງໆນະ ຊິເປັນສະນ້ຳເນາະ. ຄລິບເກົ່າໆ ຄລິບເກົ່າເຮົາ ບໍ່ແມ່ນດອກກະຈຽວຍ່າດາບໍ່ນີ້ເນາະ. ຝາກເບິ່ງຝາກຊົມໃຫ້ຈົບຄລິບແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບຄຸນທຸກຄອມເມັນ ທຸກກຳລັງໃຈ. ໝາກພ້າວ ຜູ້ໜໍ່ໄມ້ ມື້ນັ້ນເຂົາເຈົ້າກໍສັບໄປໃຫ້ຍ່ານ້ອງເທນແກງ. ຂໍເບິ່ງໜໍ່ໄມ້ເດີປ້າແໝ່ມເອີຍ. ໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ຫວານພີ່ນ້ອງ. ມັນຂຶ້ນໜໍ່ນະ. ໂຕ ຂີ້ງົວ. ເຂົາເຈົ້າວ່າຊິກ່ຽວຫຍ້າຕະຫຼອດເດ້ພີ່ນ້ອງ ຝັ່ງທາງນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຍາກນະ. ໂອ້ຍ ງົວກະຄືເວົ້າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າບໍ່ຄືທາງເຮົາເນາະ ໝາຍເຖິງວ່າການລ້ຽງກະ ສົມມຸດວ່າຍາມແລ້ງເພິ່ນປ່ອຍ ຍາມມັນຫົວເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ປ່ອຍໃດ. ອຸ້ຍ ຕົກໃຈຢ້ານ ໂອ້ຍນະ ຄິດວ່າງູ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ປ່ອຍ ພີ່ນ້ອງ ກ່ຽວຫຍ້າໄດ້ຫຍ້ານະ.
นี่ไง ฮอดสวนครัวย่าแล้ว เบิ่งบรรยากาศข้างๆ สวนเด้อ จั่งว่าคันแม่นมีดินนะ มันบ่ได้ยากปลูกของอันนี้ ยังว่าขอปลูก นี่พี่น้องเอ้ย ผักขะแยงได้นี่นะ ป๊าดโธ่ ปลูกอยู่เฮือนน่ะ ไก่มันกินนี่นะ หมากถั่ว หมากถั่วกำลังเป็นดอกนี่ หมากพริกก็ได้ ใบกะเพรา สวนครัวย่า ย่าน้องเทนปลูกพี่น้องจ๋า นี่ก็ใบหัวเสือเนาะ กินกับลาบ หอม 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 เป็นมื้อเย็นได้ย่านะ ปลูกผักนะ แบบว่า ปลูกหยังก็ได้กินเนาะ สวนครัวย่าก็สิมีบักพริก ต้นพริก แล้วก็ผักขะแยงเนาะ พอได้เก็บกินในสวนครัวเนาะพี่น้อง ตัวใดซื้อก็ซื้อ ตัวใดบ่พอซื้อก็เก็บกินนี่แหละ เฮ็ดแนวใดแหละ เนี่ยเฮาบ่มี คันแม่นเขาเจ้ามาอยู่พี้ก็เฮาก็ ย่าลาวก็บ่มีบ่อนผูกงัวดอกนี่ อันนี้เขาเจ้ายังว่าบ่ทันได้มาเฮ็ดเฮือนเนาะ เขาเจ้ายังอยู่ภูเก็ตอยู่พี่น้องเอ้ย ลูกสาวย่าดา อุ้ย บรรยากาศเย็นแท้ ฮองน้ำฝนให้งัวกินอันนี้ก็ ยามแลงพู้น ยามแลงย่าก็สิไปผูกงัวบ่อนซุเฮาไปหาปลาพุ้นแหละพี่น้อง บ่อนนาแหละ บ่อนนาปู่เฮ็ดพุ้นแหละ ก็คือเว้าพี่น้อง เฮ็ดนาก็นาญาติพี่น้องเพิ่น ตะกี้เขาเจ้าก็อยู่พี้ เขาเจ้าย้ายไปอยู่บุรีรัมย์เนาะ ย้ายไปอยู่บุรีรัมย์ก็เลยบ่มีไผเฮ็ด ก็เลยให้ย่าน้องเทนกับปู่น้องเทนเฮ็ดนา เฮ็ดเอา แล้วก็แบ่งข้าวกัน ปีที่เฮาเมือล่าสุดนะ ได้ 50 สอบเนาะ ได้ 50 สอบ แล้วแบ่งไปให้ แล้วก็แบ่งให้เจ้าของนา เจ้าของนาเพิ่นก็บ่เอาดอก เพิ่นสงสารซุมปู่ซุมย่าเนาะ มีเตาสักเตาหนึ่งเนาะพี่น้อง มานั่งต้มหอยเชอรี่ โอ้ย แซ่บ สวนครัว สักมื้อหนึ่งเฮาสิให้พ่อน้องเทนพาขี่รีวิวหมู่บ้านข้างในเนาะว่า อาชีพเขาเจ้าเฮ็ดหยังเนาะ พวกผู้เฒ่าหั้นนะ มีหยังเฮ็ดกันเนาะ เย็บริบบิ้นพี่น้องเอ้ย อาชีพเขาเจ้าก็ริบบิ้นที่ว่าใส่พวงมาลัยรถนะ มื้อเช้านี่ก็ยายเนาะ โอ้ย มา ยายลุยน้ำมาหา น้องน้ำบอกว่า แม่ แม่ ยายมาหาแม่ ว่าซั่น เปิดหน้าต่างไป เพราะว่า แบบว่างมเท้าอยู่แถวทางนั่น บ่ฮู้จักทางเมือ แม่นใส่ก็สาธุ ขอให้เฮาได้บุญเนาะ ให้เฮาอายุมั่นขวัญยืนคือยาย มีมะละกอตำด้วย เดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวจะให้พ่อน้องเท็นตำบักหุ่งกินอยู่พี้เนาะ บรรยากาศดี ข้างคอก เก็บจากนี่โลดเนาะ หมากพริก เก็บหมากหุ่งก็เก็บจากนี่เนาะ นี่ไงมะละกอ เป็นตาสิกรอบมะละกอก็ได้ หมากพริกขาวพี่น้อง มันสิได้อยู่ประมาณปีปลายพุ้นเด้อ ต้นบ่อันนี้ง่ายนะ สิทนเนาะพี่น้อง เก็บใส่แกงหน่อไม้ ตำแจ่ว ป่นปลาทู ป่นปลาทูแล้วคิดฮอดบ่าวมีพี่น้อง มักกิน โอ้ย เพิ่นเบิดข้าวเป็นสองถ้วยมื้อน่ะ ตำปลาทูเนาะ เพราะว่าบ้านเฮาบ่ค่อยมีปลาทู อันปลาทูเขาหากินได บ่มีโลด หายาก เก้อ เก้อ นี่แหละพี่น้อง สวนครัวหญ้าก็มีส่ำนั้นแหละ ผักขะแยงก็งาม หมากพริกก็งามเนาะ พี่น้องจ๋า มาฮอดนี้เฮาก็สิได้ลาแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจให้ทีมงานบ้านหลังสีเขียว แล้วก็พ่อน้องเทนเนาะ ขอให้พ่อน้องเทนขยันนะ ขอบคุณหลายๆ เด้อสำหรับคอมเมนต์ แล้วก็เฮาก็บ่มีหยังตอบ เท่ามีแต่คำขอบคุณเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยเบิดสุผู้สุคน แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่คอยซัพพอร์ตครอบครัวบ้านหลังสีเขียว แล้วก็เฮาเนาะ แล้วก็ยายข้างบ้าน แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ เด้อ แล้วก็มีอันคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่า แม่โทรมาแล้วทำไม อิหยังแหละ แบบว่า บอกว่าก็เข้าห้องน้ำ ไม่อยากคุยกับแม่ พี่น้องเอ้ย แม่ เฮาก็คุยอยู่ แต่ว่าเวลาเฮาก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะ ก็คือเห็นแหละพี่น้องเอ้ย แบบบางทีก็ตอบคอมเมนต์จั่งซั้นจั่งซี้นะ ถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อ ที่แบบว่าเสียมารยาทกับเพิ่นเนาะ บางทีเฮาก็ว่างแหน่บ่ว่างแหน่ บางทีก็มื้อวานก็ไปหาเห็ด เพื่อสิมาก็ไกลๆ ซะเนาะ ມາເພື່ອຊິໄດ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ໄປແປັບດຽວກໍໄປຮັບລູກແລ້ວ 3 ໂມງກວ່າ 3 ໂມງ 15 ນັກຮຽນເລີກເນາະ ເຮົາກໍບໍ່ຄ່ອຍມີເວລານະຄຸນແມ່ ຢ່າເພິ່ງນ້ອຍໃຈເດີ. ແລ້ວກໍຂອບຄຸນຄຸນແມ່ທຸກຄົນເນາະ ທີ່ຄອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈ ແລ້ວກໍຄອມເມັນເຮົາ ແລ້ວກໍເບິ່ງຄລິບບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາ ເພາະວ່າເພິ່ນສົງສານເຮົາເນາະ ກັບມາຢູ່ນຳລູກນຳຜົວ ພໍໃຫ້ມີລາຍໄດ້ ຊື້ກິນໃນຄອບຄົວ. ກໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ທີ່ເບິ່ງຄລິບບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເຮົາ ແລ້ວກໍຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ.